สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวหมู่บ้านไทยสมบูรณ์2คลองหลวงคลอง3จังหวัดปทุมธานีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทำเลคลองหลวงคลอง3เนี่ยเป็นทำเลประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับผมมีร้านอาหารนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านเยอะแยะมากมายใกล้ทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับถือว่าใครที่อยากได้บ้านชานเมืองเนี่ยแนะนำเลยครับสำหรับโซนรังสิตนะครับสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านไทยสมบูรณ์2นะครับบริเวณถนนนะครับก็จะกว้างเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าของหมู่บ้านนี้นะครับเขาจะได้ถนนเมนนะครับเป็นถนนเมนแทบจะทุกหลังเลยนะครับทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถเลยนะครับและบ้านของเราขนาด 22 ตารางวานะครับขนาดไซส์ใหญ่เป็นพิเศษมี 3 ห้องนอนเดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าด้วยความที่บ้านเนี่ย22 ตารางวาทำให้มีพื้นที่หน้าบ้านค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณหน้าบ้านนะครับผมจอดรถนะครับคันยาวๆนะครับกระบะนี่เหลือๆเลยครับแล้วเปิดประตูนะครับสองฝั่งไม่ติดกำแพงเลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเป็นบ้านไซส์ใหญ่ราคาไม่ถึง2ล้านด้วยครับและที่สำคัญนะครับด้านบนนะครับเราต่อเติมหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการเล่นระดับนะครับของพื้นทำให้นะครับผมมีพื้นที่บริเวณใช้สอยได้อย่างดีแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้นะครับแล้วก็นี่เป็นลูกเล่นใหม่ของเรานะครับมีการก่ออิฐนะครับขึ้นมาเล่นลวดลายนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยและที่สำคัญนะครับมีการปิด2ฝั่งด้วยปูนนะครับทำให้บ้านบริเวณหลังกลางเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ สำหรับบริเวณด้านในนะครับการตกแต่งดูสิครับโอ้โหหรูหรามากเลยนะครับมีการเล่นไฟนะครับซ่อนฝ้าหลุมไว้ให้นะครับแล้วก็มีเพิ่มโคมไฟนะครับหรูหรามากเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะครับของเรามีเหล็กดัดด้วยนะครับแล้วก็มุ้งลวดนะครับแถมไปให้คุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับหลังนี้คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มเองแล้วครับบริเวณด้านนี้นะครับจะเป็นจุดของจุดติดตั้งทีวีนะครับสามารถวางโซฟาได้บริเวณนี้นะครับบ้านไทยสมบูรณ์2นะครับเนื้อที่ใหญ่มากๆครับทำให้นะครับบริเวณห้องโถงเนี่ยจะมีความกว้างเป็นพิเศษนะครับวางโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยครับบริเวณนี้เห็นไหมครับว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ของเรานะครับมีเปลี่ยนหน้าต่างนะครับให้ใหม่นะครับเพิ่มหน้าต่างนะครับทำให้มองทะลุออกไปหลังบ้านนะครับแล้วดูไม่อึดอัดนะครับสำหรับบริเวณห้องน้ำนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับตามแปลนนะครับไทยสมบูรณ์2นะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเปลี่ยนทั้งนะครับผมเป็น rain shower 2หัวให้นะครับแล้วก็โถสุขภัณฑ์นะครับใช้ของใหม่มือหนึ่งอย่างดีเลยครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับครัวจะมีขนาดกว้างเป็นพิเศษนะครับความลึกประมาณ2เมตรนะครับผมแต่จัดหนักจัดเต็มครับแถมนะครับฮูดดูดควันแล้วก็เตาแก๊สไว้ให้ด้วยนะครับผมทำให้ตรงนี้ถือว่าคุณลูกค้านะครับได้กำไรจากตรงนี้ไปเต็มๆเลยครับสามารถทำอาหารได้กระฉับกระเฉงครับเราจะไม่ทำใหญ่มากเกินไปนะครับเราเน้นพื้นที่ใช้สอยบริเวณด้านนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยฝั่งนี้จะเยอะกว่าฝั่งนั้นนะครับทำให้ใครที่มีของนะครับมีตู้นะครับสามารถ built-in เก็บของได้สบายๆเลยครับหรือใครจะเพิ่มตู้แขวนนะครับหรือจะปลูกต้นไม้มุมเล็กๆก็สามารถทำได้แล้วก็ติดตั้งเครื่องซักผ้าบริเวณนี้ได้เลยครับ สำหรับบริเวณห้องโถงนะครับด้านบนจะมีห้องน้ำนะครับอยู่บริเวณซ้ายมือนะครับห้องน้ำนะครับจะได้สัดส่วนครับชัดเจนเลยแบ่งได้อย่างดีและที่สำคัญครับห้องน้ำจะติดกับทางหลังบ้านนะครับทำให้มีรูระบายอากาศนะครับทำให้ห้องน้ำไม่อับนะครับให้แสงเข้าและลมเข้ามาได้อย่างดีสุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนให้หมดใหม่เช่นกันครับและที่สำคัญนะครับบริเวณด้านข้างนี้นะครับเรามีหน้าต่างเปิดระบายออกไปนะครับบริเวณห้องโถงนี้ก็จะได้รับลมด้วยนะครับผมสำหรับชั้น2เดินขึ้นมาจากบันไดนะครับจะพบกับบริเวณห้องนอนหลังบ้านห้องแรกนะครับผมเป็นห้องนอนห้องเล็กนะครับแต่ดูขนาดสิครับไม่เล็กมากนะครับผมเป็นห้องนอนที่3นะครับอยู่บริเวณหลังบ้านมีนะครับแถมมุ้งลวดเหล็กดัดให้นะครับผมเล่นสีนะครับบริเวณวงกบนะครับแล้วก็หน้าต่างเป็นสีส้มเลียนแบบธรรมชาติได้อย่างดีนะครับด้านบนปูกระเบื้องนะครับเป็นขนาดเดียวกับด้านล่างทำให้เป็นบ้านโทนเดียวกันนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเล็กนะครับบริเวณหน้าบ้านนะครับแต่ข้อดีของเขานะครับจะได้ส่วนเว้านะครับบริเวณนี้นะครับใครที่มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับหรือว่ามีตู้เสื้อผ้าเนี่ยวางช่องนี้ก็จะพอดีมากๆเลยนะครับและสามารถวางเตียง5ฟุตได้อย่างสบายๆเลยครับถ้าติดม่านเนี่ยจะดูสวยมากๆเลยครับ เลขหนึ่งไฮไลท์ของห้อง Master Bedroom นะครับก็จะขนาดกว้างจริงๆนะครับเป็นบ้านหลังกลางแต่ได้ขนาดใหญ่กว่าของพฤกษาอีกนะครับถือว่าไทยสมบูรณ์2นี่ให้คุณลูกค้าพื้นที่ได้อย่างจุใจเลยครับและที่สำคัญครับเรามีการเล่นนะครับหน้าต่างลายวงกลมนะครับเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับตัวบ้านนะครับและสองฝั่งนะครับเป็นหน้าต่างบานฟิกนะครับผมให้ช่องแสงเข้ามาติดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยครับและอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับห้อง Master Bedroom นะครับบริเวณข้างบ้านนะครับผมของเรานะครับจะมีระเบียงเล็กๆนะครับออกมานะครับทำเป็นมุมนะครับปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับหรือตากผ้าก็ได้นะครับคือเป็นมุมที่ชิลมากๆแล้วก็เปิดให้ลมเข้าตัวบ้านได้อย่าง flow มากๆเลยครับใครที่สนใจบ้านหลังกลางที่ไซส์ใหญ่เนี่ยผมแนะนำหลังนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้ให้ฟังกันนะครับหมู่บ้านไทยสมบูรณ์2นะครับคลองหลวงคลอง3จังหวัดปทุมธานีนะครับทำเลดีมากๆนะครับผมมีรถเมล์ไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับมีรถตู้ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสามารถเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกเลยครับผมสำหรับราคาบ้านหลังนี้นะครับปกติอยู่ที่ 2,190,000 บาทตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นลดเหลือ 1,890,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อด้วยนะครับเป็นบ้านถนนเมนนะครับขนาด 22 ตารางวานะครับถือว่าคุ้มค่ามากเป็นไซส์กลางแต่หลังใหญ่จริงๆครับใครที่อยากนัดชมบ้านสามารถติดต่อรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ